ขณะนี้คุณกำลังติดตามรับชมรายการ เรื่องเล่า อาถรรพ์ เรื่องเล่า อาถรรพ์ คืนนี้เสนอตอน อาถรรพ์ ของเขมร เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์สั้นๆที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพิจิตร คุณปู่ เป็นคนไทยเชื้อสายเขมร ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วครับ ว่าคนเขมร ย่อมจะต้องมีวิชาอาคม สารพัดรูปแบบติดตัวมาด้วย แต่ก็ไม่ได้ทำร้ายใคร แต่ถึงไม่ได้ทำร้ายใคร พอถึงวันโกนวันพระ ก็จำเป็นที่จะต้องปล่อยของออกไปแน่นอน เพราะไม่เช่นนั้น ของเหล่านั้นที่มีอยู่ มันก็จะหันกลับเข้าตัวเอง คุณพ่อ เล่าให้ฟังว่าพอถึงวันโกนวันพระ คุณปู่ จะต้องท่องบทสวดเขมร แล้วมีหนังควายอยู่แผ่นหนึ่ง คุณปู่ จะใช้บริกรรมคาถาเป็นภาษาเขมร พอสวดเสร็จ คุณปู่ ก็จะเอาหนังควายแผ่นนั้น ฟาดไปที่พื้น จากนั้น ก็จะมีผึ้งบินออกไป ซึ่งผึ้งตัวนั้น ถ้าบินกลับมา ก็แสดงว่า ของที่ปู่ส่งไป ไม่ได้เข้าใคร แต่ถ้าผึ้งตัวนั้น ไม่ได้กลับมา นั้นก็แสดงว่า จะต้องมีใครสักคน โดนของเข้าให้แล้ว ดังคำโบราณสอนลูกสอนหลานเอาไว้ว่า ในยามค่ำคืน วันโกนวันพระ หรือวันอื่นๆก็ตาม หากได้ยินเสียงในเวลากลางคืน ห้ามทัก ห้ามตอบ ห้ามใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเสียงที่ตกมาจากหลังคา หรือเสียงใครก็ตาม ที่เรียกอยู่หน้าบ้าน ห้ามขานรับเป็นเด็ดขาด สิ่งเหล่านี้ มันเป็นประเด็นสำคัญ ทุกคน สมัยก่อน ต่างก็จะทราบเป็นอย่างดี ว่าเพราะอะไร เวลาผ่านไปหลายสิบปี ลูกๆของคุณปู่ ก็คือพ่อ และอาอีกสองสามคน ต่างก็มีครอบครัว และย้ายถิ่นฐานไปทำมาหากิน อย่างที่อื่น ส่วนพ่อเอง ก็ย้ายมาอยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพมหานคร และก็กำเนิดเราขึ้นมา อยู่มาวันหนึ่ง อา ที่อยู่กับปู่กับย่าก็ได้ส่งข่าวมาว่า ปู่ เสียชีวิตแล้วกระทันหัน อาเล่าให้ฟังว่า ปู่ดื่มน้ำเต้าหู้ ที่ไม่มีเครื่องอะไรเลย พอดื่มเสร็จ ปู่ก็ฟุบหลับไป และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ด้วยวัย เจ็ดสิบหก ปี อาเล่าให้ฟังว่า ปู่ตายไม่กี่ชั่วโมง เล็บของปู่เขียวคล้ำ เหมือนกับว่าเสียชีวิตมานานหลายวัน พอทราบข่าวดังนั้น พ่อแม่ เรา และก็ทุกคนภายในบ้าน ก็พร้อมใจกัน กลับจังหวัดพิจิตร ด้วยหัวใจที่แตกสลาย เพราะว่า พวกเราทุกคน รักคุณปู่มาก และคุณปู่ ก็รักพวกเรามากเช่นเดียวกัน ในคืนสวดศพคืนแรกณวัดแห่งหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรมาก แต่ว่าคนเยอะมากเช่นเดียวกัน เพราะว่ามีทั้งวงเล่นไพ่หลายวง ไฮโลอีกหลายวง คนนอน ก็นอนไป คนเล่น ก็เล่นไป คืนที่สอง และคืนที่สามผ่านไป จนถึงวันเผา ในช่วงบ่าย พิธีเผาศพปู่ ก็เริ่มขึ้น แต่สัปเหร่อเดินมาบอกว่า ปู่ เผาไม่ไหม้ พวกเราทุกคนต่างตกใจ ก็เลยว่า เดี๋ยวไปเรียกย่ามา แล้วบอกให้ย่าพูดว่าอย่าขาดจากปู่เขาสิ บางครั้ง ปู่แกอาจจะยังห่วงอยู่ ย่าก็ทำตาม แต่ก็ไม่เป็นผล ปู่ ก็ยังไม่ไหม้เหมือนเดิม จนหลวงพ่อ เริ่มสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น จึงเดินมาหา สัปเหร่อจึงเล่าเหตุการณ์ให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อจึงสวดบริกรรมคาถาอะไรสักอย่าง แล้วก็ลาดน้ำมันลงไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ให้สัปเหร่อจุดไฟเผา ที่นี้ร่างของปู่ ก็ไหม้ไปได้ด้วยดี แต่คืนนี้สิ จะต้องนอนกันอยู่ที่นี่และคืนนี้ก็ไม่มีวงไพ่หรือวงไฮโลแล้ว เหตุที่คืนนี้จะต้องนอนที่นี่อีกคืนนึงเนื่องจากว่า พรุ่งนี้เช้า จะได้ทำพิธีเก็บกระดูก แล้วก็ทำบุญเลยทีเดียว ดังนั้น การที่จะย้ายกลับไปที่บ้าน เดี๋ยวเช้าก็ต้องมาที่นี่อีก ก็เลยนอนกันที่นี่ไปเลย คืนนี้ เป็นคืนที่วังเวงที่สุด เป็นคืนที่เงียบที่สุด และเป็นคืนที่น่ากลัวที่สุด ศาลานี้ มีพวกเราเพียงสิบสองคน จึงตัดสินใจนอนวัด อย่างที่บอกว่าวันรุ่งขึ้น จะต้องทำบุญเช้าและเก็บกระดูกด้วย ในศาลา มีมุ้งอยู่สามหลัง เป็นมุ้งยาวและใหญ่มาก หนึ่งมุ้ง นอนได้มุ้งละสี่คนเลยทีเดียว แต่คืนนี้ เป็นคืนที่พวกเราทุกคนอึดอัดมากที่สุด อารมณ์เหมือนกับว่ามีคนมานอนเบียด จนมุ้งไม่พอที่จะนอนทั้งที่ มุ้งยาว และกว้างมาก จากนั้นพยายามทำใจให้หลับ แต่ก็หลับได้สักพักหนึ่ง หลานสาว วัยเพียงสามขวบ ก็เกิดอาการ ร้องขึ้นมา แล้วพูดว่า ออกไป ออกไป อย่ามาใกล้ ออกไปอย่ามาใกล้ ดังนั้น เราจึงอาสาไปเอากระเป๋านมในรถให้ เพราะปกติแล้วหลานสาวคนนี้จะไม่กินนมกลางคืนพอให้กินนมเสร็จทุกอย่างก็สงบลง ทุกคน ก็เริ่มเงียบ แต่อาจจะมีผมเพียงคนเดียว ที่ยังไม่หลับก็ได้ แต่หูได้ยินเหมือนคนเปิดหม้อแกงหม้อข้าวในครัว แต่คิดว่าคงไม่ใช่หลวงพี่แน่ๆ แต่หนักที่สุดคือ เห็นเงาเดินผ่านมุ้งแต่ผมเอง ก็ได้แต่ข่มตานอนจนถึงเช้า พอเช้าแล้วก็เล่าเรื่องราวทุกอย่างที่คิดว่ามันผิดปกติให้กับทุกคนได้ฟัง สรุปแล้วคืนนั้นทุกคนไม่มีใครหลับเลย ตกเย็น พ่อ และป้าตกลงกันว่า จะเอาหนังสือวิชาของปู่ ไปไว้ที่วัด ก็ที่ศาลานั่นแหละ เพราะว่า ไม่มีใครสืบทอดอยู่แล้ว พ่อและป้าและอา จึงลงมติไปกันว่าจะเอาหนังสือเวทมนต์คาถาวิชาของปู่มาไว้ที่วัดนี้ เพราะของแบบนี้ถ้าไม่ปฏิบัติโดยเคร่งครัดแล้ว มีหวังของเข้าตัว เป็นหมาดำ หรือเป็นปอบแน่ๆ พอเสร็จสิ้นงานศพของปู่ ทุกคนจึงตัดสินใจขายบ้านหลังนั้น แล้วก็เอาคุณย่า มาอยู่ด้วยกับป้า หลายปีผ่านไป แทบจะไม่มีใคร กลับไปที่นั่นอีกเลย จนได้ยินข่าวคราวจากคนใกล้บ้านว่า ศาลาหลังนั้น ไม่มีใครไปทำบุญแล้ว เนื่องจากว่าผีที่ศาลาหลังนั้นมันดุและเฮี้ยนมาก บวกกับ วิชาของปู่ ที่อยู่ในหนังสือที่ใช้สำหรับการปราบผีปลุกผี และอื่นๆมันอยู่ในหนังสือเล่มนั้น จนส่งผลให้ศาลาหลังนั้นยิ่งเฮี้ยนไปใหญ่ ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า อยู่ดีๆหรือวันดีคืนดี ก็มาลากโลงเล่นกันไม่หยุดในศาลานั้น จนทำให้ชาวบ้าน ไม่กล้าที่จะไปทำบุญ ที่วัดนั้นอีกเลย เรื่องนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหลอนๆแบบนี้จาก เรื่องเล่า อาถรรพ์